เชียร์แต่แกแหละเจะไช้โป๊วทึงปู่ไป่กุกค่ะ เชิญเพื่อนๆมาทานไช้โป๊วต้มกระดูกหมูกันค่ะ เมนูโบราณอร่อยมากนะคะ ส่วนผสมมีเพียงไช้โป๊วนะคะ ถั่วลิสงต้ม สามสหายคือกระเทียมพริกไทยเม็ดและขิงแก่นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือน้ำซุปต้มกระดูกหมูค่ะ มาดูวิธีทำกันค่ะ ง่ายๆค่ะ แต่อร่อยมากนะคะ เรานำสามสหายลงผัดจนหอมเลยนะคะ สามตัวนี้จะชูรสชาติได้ดีมากๆเลยนะคะ พอเราผัดจนขึ้นหอมแล้วนะคะ เราเทใส่ในน้ำซุปที่เราต้มไว้นะคะ แล้วก็รอเดือดอ่อนๆนะคะ คอยช้อนฟองออกนะคะ ค่อยๆช้อนฟองออกจะเห็นน้ำว่าใสมากๆเลยเห็นไหมคะ จากนั้นเรานำตัวไช้โป๊วนะคะ ได้ไช้โป๊วดีๆมานะคะ ไช้โป๊วหวานยี่ห้ออร่อยๆนะคะ แม่นันใช้ของสุรินทร์ค่ะนะคะ เทใส่ลงไปในหม้อน้ำซุปเลยค่ะนะคะ จากนั้นเราจะต้มต่อจนกระทั่งเขาเดือดอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างต้มนะคะ เราตีฟองช้อนฟองออกนะคะ จากนั้นใส่ถั่วลิสงต้มตามลงไปเลยค่ะ ถั่วลิสงเม็ดใหญ่เห็นไหมคะ น่าทานมากนะคะ เราค่อยๆใส่ลงไปจนหมดเลยนะคะ ปรุงด้วยน้ำตาลนะคะ นิดหน่อยนะคะ เกลือพริกไทยและซีอิ๊วขาวค่ะ เราจะปรุงเพียงเท่านี้นะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยนะคะคนให้เข้ากัน ชิมให้ได้รสชาติกลมกล่อมนะคะ เมนูนี้ไม่ต้องหนักน้ำตาลนะคะ เพราะว่าตัวไช้โป๊วเขาหวานอยู่แล้วนะคะ พอได้ไช้โป๊วหวานได้ไช้โป๊วดีๆมาค่ะ เขาจะคายความหวานออกมาผสมในน้ำซุปนะคะ โอ้จะหวานหอมอร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความอร่อยจากสามสหายตัวกระเทียมนะคะ ตัวพริกไทยเม็ดและก็ขิงแก่นะคะ ขิงแก่นี่จะช่วยบำรุงสุขภาพมากๆเลยนะคะ เขาจะหอมมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เมนูนี้เราทานแบบเชงๆนะคะ คือน้ำใสๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าน้ำซุปใสมากนะคะ ยิ่งอุ่นก็ยิ่งอร่อยค่ะนะคะ แม่นันชอบมากๆเลย คือเราสามารถทานกับตัวข้าวก็ได้ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือข้าวต้มก็ได้ หรือเราจะทานเป็นน้ำซุปแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่ารสชาติเขากลมกล่อมไม่โดดรสใดรสหนึ่งนะ มาดูเคล็ดลับความอร่อยกันดีกว่านะคะ ไช้โป๊วทึงปู่ไป่กุกนะคะ มาดูกันค่ะว่าเคล็ดลับความอร่อยของเขาคืออะไรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ สามสหายนะคะ กระเทียมพริกไทยเม็ดและขิงแก่นะคะ หวานยี่ห้ออร่อยๆอย่างดีนะคะน้ำซุปต้องใสเชงๆแบบนี้แม่นันใช้กระดูกหมูอ่อนหรือกระดูกหมูแก้วอะค่ะ เพราะเขาจะเคี้ยวได้ทั้งกระดูกเลยนะคะ ตัวสามสหายนะคะ พริกไทยเม็ดเรานำมาคั่วจนหอมก่อนนะคะ เราจะผัดทุกอย่างให้เข้ากันจนขึ้นหอมเลยนะคะ เราแค่บุบนะคะ แค่บุบนะคะ จะไม่ตำ เมื่อเราต้มไปเรื่อยๆนะคะ เราต้มไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ ตัวขิงแก่นะคะจะนุ่มแล้วเราทานเราเคี้ยวได้อย่างอร่อยเลยนะคะเพราะแนะนำกระดูกหมูอ่อนหรือกระดูกหมูแก้วนะคะแม่นันชอบกระดูกหมูแก้วเพราะว่าเวลาเราตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะตัวกระดูกเขาจะกรุบกรุบตัวกระดูกเขาจะนิ่มจนเคี้ยวได้เลยนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุอย่าไปใช้กระดูกที่เป็นซี่โครงนะคะอันนั้นเดี๋ยวจะตรงตรงตรงแกนกลางจะติดคอเอานะคะใช้กระดูกหมูแก้วดีกว่า น่าทานไหมคะเมนูนี้มีประโยชน์และหาทานยากนะคะเป็นเมนูโบราณค่ะนะคะและน้ำต้องเชงเชงใสๆแบบนี้ค่ะซดคล่องคลอมากๆเลย ลองทำดูนะคะแม่นันแนะนำค่ะ